เอาด่านเราเลยใช่ป่ะ
เออด่านของทีมเลยอะ ทีมให้ใครเล่น
<laughs> แมวมันชอบที่สูง
กระโดด อ้วนมันกระโดดไม่ถึงเมื่อไหร่ จูจ้วสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ซอฟปอม Channel เสียงหลงได้ไงเอาไปเอาไป สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ซอฟปอม Channel เย้ เอาเลยค่ะในคลิปนี้นะคะซอฟก็จะมากับการรีวิวชัน นี่เลยค่ะสำหรับวันนี้ที่ซอฟมารีวิวนะคะต้องเรียกได้ว่าตอบโจทย์สายทาสแมวนะคะและถ้าใครที่เป็นทาสแมวที่ชอบเล่น Angry Bird ด้วยนี้นั้น อาจจะสนใจในสิ่งนี้นะคะ เพราะนี่คือ The Jumping Cat Game ค่ะ หรือแปลเป็นไทยว่าก็คือเกมแมวกระโดดค่ะไหนคะมีแมวกระโดดให้ดูไหมคะแมวคะทำไมเทปนี้แมวหายไปไหนหมดอะเอ็ดดี้มันนี่มาเอ็ดดี้1 2 3นี่แมวกระโดดมาแล้วมีการถูไถ่ด้วยนะคะสำหรับเกมนี้นะคะซอฟซื้อมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ด้วยสนนราคาเท่าไหร่วะซอฟจำไม่ได้ว่าซอฟซื้อมาเท่าไหร่อ่ะบอกก่อนเลยว่าซื้อมานานมากๆแล้ว แล้วก็แบบบอกตัวเองเสมอว่าฉันคงมีเวลาเล่นแหละ แล้วก็ไม่มีเวลาเล่นนะ วันนี้ก็เลยเอามารีวิวเลยแล้วกันจะได้หาข้ออ้างในการเล่นไปในตัวนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะจ๊ะด้านในเนี้ยดูจากหน้าตาด้านนอกก็จะค่อนข้างน่ารักกรุบกรีบสไตล์แบบทาสแมว เขาบอกว่าสามารถเล่นได้ถึง 4 แบบเลยทีเดียว เรามาดูอุปกรณ์ก่อน <gasps> แมวเต็มไปหมดเลยอุ้ยน่ารักน่ารักอุ้ยไม่เอามาเล่นนะได้แค่ตุ๊กตาแมวก็รู้สึกคุ้มแล้วอะมีทั้งแมวอ้วนและแมวผอมนะคะอุ้ยยังไม่หมดยังมีแมวเล็กแมวน้อยอยู่ในนี้อีกเต็มเลยทุกคน นี่แมวเล็กแมวน้อยเป็นไงล่ะ นี่มันถุงบิโลน่าปะเนี่ย นี่คือถุงเอ็ดดี้ใช่ไหมอุ้ยทุกคนมันมีแท่นด้วยมันมีแท่นโอ้อุปกรณ์เยอะแยะมากมายไก่กอง วิธีการเล่นนะคะเขาบอกว่าเล่นได้ถึง4แบบเลยทีเดียวนะจ๊ะ โหมีที่ดีดแมวถึง4อัน จะส่งแมวไปดาวอังคาร นี่มันคอนโดแมว นี่มันบีโลน่า นี่มันออสกุงกา อ้วนๆตัวนี้นี่มันเอจีจู ใช่แน่ๆแหละเฮ้ยอย่าตบอย่าตบอย่าตบมันไวจังเลยนะคะเราหยิบแมวออกมาให้หมดก่อนนะคะ นี่คือจำนวนแมวทั้งหมดน่ารักอ่ะมีแมวอ้วนแมวผอมแต่ละตัวคะแนนไม่เท่ากันมาตอนนี้ก็หลังจากที่ซอฟอ่านคู่มือการใช้งานมาประมาณนึงนะคะ ความน่าสนใจของเกมนี้เลยก็คือเจ้าตัวด่านตรงนี้ค่ะให้ทุกคนดูนะคะซึ่งเอ็ดดี้อาจจะนอนบังนะคะอาจจะต้องเป็นกล้อง2ด่านตรงนี้เนี่ยเราสามารถเล่นประกอบได้หลายแบบมากๆ หลังจากที่เขาให้มาสามารถดูได้จากแผ่นนี้นะคะ ค่อนข้างจะฟรีสไตล์ออกแบบโจทย์การเล่นเองได้ในแต่ละเกมแต่ละตาดีไซน์ได้เยอะมาก ซึ่งเป็นข้อดีนะคะมันจะทำให้เราเล่นเกมนี้ได้ซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่รู้จบนะจ๊ะต่อมาเลยเนี่ยคือเราจะเล่นเป็นทีมค่ะ ก่อนอื่นเราจะอธิบายกติกากันคร่าวๆ เราจะเล่นกันแบบแรกให้ดูเพื่อความเห็นภาพนะคะ นั่นก็คือแมวอ้วนตัวใหญ่ที่สุดนะคะ จะมีมูลค่าคะแนนถึง 6 คะแนน ตัวกลางลงมาเนี่ยกลางคือไซส์นี้นะคะ ตัวกลางลงมาคือ 4 คะแนน และตัวเล็กๆเนี่ยที่เป็นเหมือนลูกสมุนเนี่ยตัวละ 1 คะแนนนะคะ วิธีการนับคะแนนนะคะ อาจจะค่อนข้างวาไรตี้มากๆเลยนะคะ มันจะแบ่งทั้งหมดเป็น 3 เคสนะ เคสที่ 1 ก็คือเราจะ ให้แมวเนี่ยไม่ว่าขนาดใดขนาดหนึ่งถ้าลงกล่องสี่เหลี่ยมสีส้มตรงนี้นะคะ กล่องตรงนี้เนี่ยจะเกาะข้างเข้าไปค้างตรงวงกลมยังหรืออยู่บนกรอบก็แล้วแต่นะคะ ทุกอันเนี่ยจะได้บวก1คะแนน เช่น ตัวใหญ่จาก6คะแนน ถ้าเกิดเกาะตรงใดตรงหนึ่งก็จะได้กลายเป็น7คะแนนถ้าเป็นไซส์กลางเนี่ย4คะแนนก็บวก1ก็จะได้เป็น5คะแนน ตัวเล็กถ้าเป็นเกาะตรงนี้ก็จะได้เป็น2คะแนนนึกออกไหมคะต่อมาเนี่ยแบบที่2นะคะก็คือคะแนนตั้งต้น6 4 1 เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดทำให้ทั้ง3ตัวนี้เนี่ยไม่ว่าไซส์ไหนก็แล้วแต่เกาะอยู่ตรงกลมๆค่ะ กลมๆส้มๆแบบนี้นะคะ ซึ่งมี2ฝั่งเอ็ดดี้ยาเดี๋ยวแม่พังแม่อธิบายอยู่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะได้บวก3คะแนนนะคะ จากตัวใหญ่ที่6คะแนนเนี่ยถ้าเราทำให้ตัวใหญ่เกาะตรงขอบกลมๆได้ เราจะได้6บวก3ก็ได้เป็น9คะแนน ไซส์ที่2ที่เป็น4คะแนน ถ้าเราทำได้ก็จะกลายเป็นบวก3เป็น7คะแนนนะคะ ไซส์1เนี่ยถ้าทำได้ก็1บวก3ได้เป็น4คะแนน กับอันสุดท้ายนะคะ ถ้าเราทำให้แมวไซส์ใดไซส์1ก็แล้วแต่เนี่ยสามารถเกาะค้างอยู่บนบันไดได้ เราจะได้คะแนนบวกอีก7คะแนนบวกกับคะแนนตัวของเขานะคะอาจจะงงงั้นเราเล่นให้ดูกันเลยดีกว่านะคะมาอาจจะต้องใช้ความเป็นแบบสามก๊กนิดนึงนะคะวันนี้ชาร์ปไม่อยู่เพราะฉะนั้นแล้วเราขออัญเชิญผู้เล่นอีก2ท่านเลยค่ะ ให้เลือกแมวกันก่อนเราขอเลือกเอ็ดดี้ละกัน
ทำไมซอฟเลือกเอ็ดดี้
เอ็ดดี้เป็นของทีมสินะเอาไป
เฮ้ย
อ่ะงั้นเราด้วยพลังของออสการ์
และบิโลนางั้นเราตัวสีขาวที่เหมือนเป็นตัวแทนของนานี้แต่นี้ก็เหมือนมะลินะเราพี่มะลิดีกว่ามาเราจะเล่นกันจนกว่าดีดน้องแมวจนหมดทุกตัวนะจ๊ะเราจะเวียนกันวนกันไปนะจ๊ะวิธีการเล่นนะคะเราห้ามมาอยู่จอสูงๆแล้วก็ปุ๊อย่างนี้นะคะวิธีการเล่นเราต้องอย่างเงี้ย มีทีมงานเสนอขึ้นมาว่าไม่มั่นใจว่าเล่นเป็น turn base ค่อยๆดีดหรือแบบตุ้ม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 แย่งๆกันซึ่งเราว่าจริงๆแล้วมันสามารถได้ทั้งหมดเลยนะ
หรืออย่างนี้ไหมก็คือเราอาจจะดีดพร้อมกัน
ทุกๆตัว
ที่ทุกตัวทีละครั้งอ่ะ
1 2 3 ตึง 1 2 3ปึ้งก็คือเล็งกันไปใครจะโดนอะไรก็ว่ากันไปนะคะมาพร้อมนะคะเราก็เลือกทำ
เราสร้างปึ้ง ประมาณนั้น
ซอฟ
ลงทำเลกันได้เลยพร้อมนะ1 2 3 แมวจะกระโดดหายไปเลยเฮ้ยมีคนตกลงไปในนี้
ของเรา
ตกลงไปในท่อมันไม่เขียนว่าได้คะแนนนะ เราจะเล่นกันทีเดียวแล้วค่อยมานับคะแนนตอนท้ายนะคะพร้อมนะ1 2 3เบาๆเอ้
เออ
ยเมื่อกี้จะลงแล้วอะแมวใครมากระแทกแมวเราเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
เราเอาแมวไซส์กลางบ้างดีกว่า ส่งไซส์กลางไปสู้ค่ะพร้อมนะคะ1 2 3ตก หนูมาทำอะไรตรงนี้หนูออกไปลูกเอาแล้วนะ1 2 3เฮ้ยฉันเข้ากล่อง
มันลงท่ออ่ะ
ฉันอยากรู้ว่าการลงท่ออาจจะได้คะแนนก็ได้นะเพราะว่ามันเข้าไปในกล่องไงเธอ
ใช่ไหม
นี่เธอได้คะแนนอยู่คนเดียวตอนนี้และอ้วนมาทำอะไรตรงเนี้ยอ้วนตกมาอยู่ตรงเนี้ยเอาใหม่
อ้วนดีดแล้วมันไม่ไปอ่ะอ้วนมันไม่ไปอ่ะ
เอาละนะ 1 2 3 อุ้ยกระเด็นไปอีกแล้วอ่ะ
โอ้ ไม่ได้
เอามันยากกว่าที่คิดเนาะ
เราก็ต้องไปเล็ง
มันยากมากเลยอะ
หามุมนะ
เออนั่นน่ะสิแล้วว่าเราต้องเปลี่ยนองศาในการเล่นแล้วเราเหลืออยู่แค่2ตัวเองนะพอไหม1 2 3
เอ้
อุ้ย
ยลงบันไดลงบันได
อ ยู่แค่นั้นเฮ้ยได้ไง
ลงบันได
อะ ของเรานี่ดูนี่เรา กระโดดอยู่เนี่ย เหมือนอยู่ที่เดิมอะทีมเราไม่ไหวแล้วเราขออยู่ฝั่งนี้บ้างดิเราต้องได้สักอันหนึ่งอะ
แมวน่าสงสาร
มา 1 2 3อุ้ยกระเด็นไปนู่นเลย
โอ้
คิวดูมีความหวังที่สุดเลยอะ
เรากลัวแมวเราตกเลย
<laughs> เราเอาไอ้อ้วนเข้าสู้แล้ว
คือแสดงว่าเราสามารถทำลายเพื่อนได้ใช่ไหม
เออใช่จริงเอาละนะ1 2 3
อ้วนมันหนัก
อ้วนหนักอ่ะ
คืออยากให้ดูซากแมวเรามากเลยอะ
<laughs> และนี่คือผลสภาพของการแข่งขันครั้งที่1นะคะคือแมวทีมเนี่ยกระเด็นกระดอนอยู่ข้างนอกหมดเลยไม่มีคะแนนของทีมเลยจ้า อ้าว
สรุปคะแนนแล้วไม่เกี่ยวสิ
มัน
คิว
ไม่เหลือแมวอยู่บนบันไดเลยอะเธอ
เออไม่มีเหลือแมวอยู่บนบันไดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะแต่ของเราเนี่ยมีแมวตัวเล็กอยู่ในนี้เราได้2คะแนนของคิวนะคะอยู่ในกล่องตัวนี้2ตัวได้ไป4คะแนนนะคะในนี้อีกตัวหนึ่งตรงนี้ได้อีก5คะแนนเป็น9คะแนนและตัวเล็กอีกตัวหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ได้7ทั้งหมดคิวได้17คะแนนค่ะ โอ้ยดวงเฮงจังเลยอะเราลองเปลี่ยนด่านไหม
เดี๋ยวทีมได้เท่าไหร่
ทีมได้0ไง <laughs> ทีมต้องถามเหรอทีมได้0คะแนนไงเดี๋ยวเราลองเล่นรอบที่2นะคะเราจะให้เกียรติผู้แพ้ในการรังสรรค์ด่านขึ้นมาอะเธอออกแบบด่านเลยทีม
<laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ้วนมันโดดที่เดิมอ่ะ อ้วนมันโดดที่เดิมอ่ะดูดิ
ไม่เนี่ยมันไกลขึ้นเธอด่ามันได้ไงมันเสียใจ
อ๋อ เอาด่านเราเลยใช่ป่ะ
เออด่านของทีมเลยอะ ทีมให้ใครเล่น
<laughs> แมวมันชอบที่สูง
กระโดด อ้วนมันกระโดดไม่ถึงเมื่อไหร่ และนี่ก็คือรอบที่2นะคะกับด่านที่ออกแบบเองโดยผู้แพ้นะคะนั่นก็คือทีมค่ะทีมคะเราขอแบบ inspiration นิดนึงค่ะด่านนี้มันมีแรงบันดาลใจยังไงเหรอคะ
วางไปเหอะนี่แหละแรงบันดาลใจของผม
วางวางไปเหอะค่ะนั่นแหละค่ะและนี่ก็คือชื่อด่านวางวางไปเหอะนะคะมาทุกคนพร้อมแล้วสำหรับด่านนี้เนี่ยเราว่าต่างคนต่างยิงไปเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยสรุปคะแนนกันทีเดียวเราเนี่ยไม่กะหวังลงละเรากะหวังแบบขัดขาของคนอื่นแทนนะเอาแล้วนะพร้อมยัง
ต่างคนต่างยิงเลยนะ
พร้อมครับ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เริ่ม อ้าวฉันทำบันไดตกลงไปเลยอะ
วู้
ว้าวฉัน
เออวันไหนมัน
เฮ้ย
ติดบันไดฉันติดบันได
เดี๋ยวมีการรวมแบ่งกันได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยวาง2ตัวเลยดีกว่าว้าว
ลงขนาดนี้ยิงไม่ลงสักอันเลย
ว้าว อาเกียวแมวจะนูซาอยู่บนนั้น โอ๊ยอ้วน โคตรทำลายล้างไม่ได้เลยเลย แล้วเมื่อกี้แมวเราอุตส่าห์อยู่ในนี้
เป็นการทำลายศัตรูไง
เฮ้ยแต่ว่าในด่านนี้เนี่ยก็จะมีคนทำคะแนนได้ถึง2คนนะคะนั่นก็คือเรากับคิวนะคะได้มาคนละตัวค่ะเย้ ถามคนออกแบบด่านอีกครั้งนะคะเกิดอะไรขึ้นเลยคะเมื่อกี้นี้
ออกแบบด่านยังไงให้เป็นผู้แพ้อีกรอบ
เราก็อยากทดลองไงว่าแมวจะสามารถยิงเป็นแบบลูกซองได้ไหมดู
ลูกโซ่
เราอุตส่าห์วางแมวไว้7ตัวใช่ไหม
เราได้สักตัว
แล้วก็ดีดผู้ ไม่ได้เลยสักตัว
เราว่านะเหมือนบุญมีแต่กรรมมาบัง รอบที่3นะคะกับการออกแบบด่านโดยคุณคิวนะคะขอแรงบันดาลใจของด่านสักนิดนึงค่ะ
ก็คิดว่าอยากได้3คะแนนบ้างก็เลยเอาตัวนี้ชูขึ้นมา
อ๋อ
แล้วก็ให้มันมีลูปแบบบันไดมีข้างล่างด้วยมีแบบ
ดูแบบมีความเป็นไปได้อ๋อ
เกี่ยวด้วย ใช่ <laughs>
แต่เป็นทีมทำหน้ากันนะโอเคมาถ้าทุกคนพร้อมแล้วรอบนี้เราจะแบบตุ้มตุ้มตุ้มเหมือนนี่จะเอาอีก
เฮ้ยทำไมเราพร้อมไหม
อย่าทำลายแมปได้ไหมเอาละนะพร้อมนะเอาด้วยเอา2ตัวด้วยพร้อมนะ1
มารับ
2 3
ไปเลย
โอ๊ย ไม่ได้แล้วสักตัว โอ๊ยไกลไปอ่ะ โอ๊ยไกลไปอ่ะเหลือตัวใหญ่ โอ๊ยกระเด็นออกมา
ตัวใหญ่ลุย
โอ๊ย ตัวใหญ่มันไม่ไปไหนเลย
เอาได้ของคนอื่น
หมดแล้วแล้วคนที่ทำคะแนนได้ในเกมนี้ก็มีแต่คิวจริงๆด้วยค่ะ
โอ้
เอาเลยค่ะและผลการแข่งขันของพวกเราในวันนี้นะคะผู้ที่ชนะตลอดเลยก็คือคิวค่ะ และผู้ที่แพ้ตลอดเลยนะคะก็คือทีมค่ะเย้ และผู้ที่
กลางๆเรา
กลางๆตลอดก็ซอฟเองแล้วค่ะเย้ เราอยากให้แมวอ้วนลองเกาะมันยากปะอุ้ยยากจริงมันหนักนะเนี่ยดูนี่น่ารักน่ารักมากชอบมากอ่ะ
เนาะมันตรงทับแมวมาก
เอาละค่ะและนี่ก็คือการรีวิวของซอฟในครั้งนี้นะคะกับเกม Jumping Cat จากประเทศญี่ปุ่นนะคะยังไงก็ถ้าเพื่อนๆถูกใจการรีวิวของซอฟและพวกเราในครั้งนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆจากซอฟก่อนใครเลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราทุกคนขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการรับชมไว้เจอกันใหม่ตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
นี่ได้กี่คะแนน
หลายคะแนนแหละเธอ
<laughs>
อ๋ออันนี้อย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยน่ารักอะ
อยู่ในคิว
โอ้ย
อย่าแกล้งเพื่อนสิ